แฟนคลับเผยภาพก๊อตริชชี่ หลังจากที่แฟนๆลุ้นกันอยู่นาน จากคู่จิ้นกลายเป็นคู่จริงสำหรับคู่ก๊อตอิทธิพันธ์กับริชชี่อรเนตร หลังจากที่ทั้งคู่ได้มีโอกาสได้เล่นละครด้วยกัน เคมีเข้ากันสุดๆ ทำให้แฟนๆต่างพากันจิ้นหนักมาก และหลังจากที่ละครจบไปแล้ว ทั้งคู่ก็ฮอตมากขึ้นเรื่อยๆ ออกงานคู่กันเป็นว่าเล่น แต่ไม่ว่าจะให้สัมภาษณ์อีกครั้ง ก็บอกเป็นแค่เพื่อนกัน ในขณะที่หนุ่มก๊อตนั้นออกอาการหนักมาก ว่าชอบสาวริชชี่ ปกป้องดูแลเคียงข้างตลอด จนในที่สุดเมื่อค่ำคืนวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา หนุ่มก๊อตเองก็ได้ออกมาโพสต์ภาพ ขณะที่เจ้าตัวอยู่ในรถกับสาวริชชี่ พร้อมแคปชั่นหวาน ซึ่งสาวริชชี่เองก็ได้ตอบกลับ เรียกได้ว่าเป็นการประกาศตัวคบกันอย่างเป็นทางการ ท่ามกลางความยินดีจากเพื่อนพ้องในวงการแฟนคลับของทั้งคู่ หลังจากที่ลุ้นและเชียร์กันอยู่นาน ในที่สุดก็มีวันนี้จนได้นะคะ และในทวิตเตอร์แฟนคลับของสาวริชชี่ก๊อตก็ได้มีการลงภาพ ส้มดำที่ก่อนหน้านี้เป็นปริศนาว่ามันคืออะไร ซึ่งแฟนคลับได้อธิบายว่า ภาพส้มดำนี้คือ ภาพจากที่สีชุดของทั้งคู่ที่ได้ควงกันไปกินข้าวแบบสองต่อสอง แต่ตอนนั้นยังไม่ได้เปิดตัวคบกัน แฟนคลับเจอทั้งคู่แต่ไม่ได้ปล่อยภาพออกมาในโซเชียล เพราะรอวันที่ทั้งคู่นั้นเปิดตัวก่อน หลังจากหนุ่มก๊อตเปิดตัวแล้วก็ลงรูปทันที จากที่อัดอั้นมานานเป็นปี จนเกิดเป็นแฮชแท็กริชชี่ที่แปลว่าแฟนก๊อต ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์เลยทีเดียว บอกเลยว่าฟินหนักมาก แต่ที่ฟินสุดก็น่าจะเป็นแฟนคู่จิ้นนะคะ ที่เชียร์มาตั้งแต่ต้นจนมาวันนี้ทั้งคู่เปิดตัวคบกันแล้ว อย่างไรเราไปชมภาพฟินๆของหนุ่มก๊อตกับสาวริชชี่กันนะคะ